สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู Cross นะครับรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นฉลอง 60 ปี Toyota นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า Limited Edition เลยนะครับทำ 6,000 คันทั่วประเทศนะครับใน 6 รุ่นนะครับผม ซึ่ง Cross ก็จะเป็น 1 รุ่นนะครับที่ทาง Toyota เนี่ยทำฉลอง 60 ปีขึ้นมานะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็จะพามาดูแบบเขาเรียกว่ามีอะไรต่างจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Cross 60 ปีเนี่ยจะเอารุ่น เขาเรียกว่า Premium Safety นะครับมาทำนั่นเองนะครับ มาทำให้ดูเขาเรียกว่าโฉบเฉี่ยว ดูสวยดูแบบไม่เหมือนใครนะครับ โดยสีของเจ้าตัวรถ Cross นะครับ 60 ปีเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือมีสีขาวมุกหลังคาดำรุ่นนี้นะครับ กับสีเทา wrap สติกเกอร์นะครับ หลังคาดำนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะก็พามาดูสีขาวมุกแล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยเท่ากันนะครับอยู่ที่ 1,224,000 บาทนะครับผม มาดูความ แตกต่างจากเจ้าตัวรุ่น Premium Safety กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับภายนอกนะครับที่เห็นเลยนะครับ ภายนอกของเขาเนี่ยจะเป็น ภายนอกล้อนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อขอบ 18 นะครับ แล้วก็ไป wrap สติกเกอร์ดำนะครับ ลายเนี่ยเป็นลายเดียวกับตัว Premium Safety เลยนะครับผม ซึ่งขนาดของยางก็เท่าเดิมนะครับ คือเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ ยางขนาดไซส์ 255 50 นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยแปลกตาดีนะครับ ไม่เหมือนใครเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะมีเรื่องของ ไฟหน้าปกติแล้วไฟหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าสีฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไฟหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แต่เป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light แล้วก็มีไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันคือเป็นแบบ Bi Beam นั่นเองนะครับ เป็น LED นะครับผม ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีดีไซน์เหมือนกัน แต่จะมีคิ้วโครเมียมตัวนี้เข้ามาให้ นี่ครับ คิ้วโครเมียมตัวนี้เข้ามาให้เลยจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีเหมือนกันครับ เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับตัว Premium Safety เลยนะครับผม ตัว Premium Safety เนี่ยจะราคาอยู่ที่จำได้ไหมเท่าไหร่กันนะครับ 1,204,000 บาทนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม 10,000 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะบอกเลยว่าราคาไปอีก10,000 กว่าบาทเองนะครับ ได้ออปชั่นแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจะมีโลโก้สัญลักษณ์ 60 ปีตัวนี้นะครับ จะเป็น Anniversary 60 ปีให้นะครับ ออปชันของตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือน Premium Safety เลยคือจะมีระบบ Safety Sense นะครับ มีกล้องมองรอบคันนะครับ ระบบ Smart Key นะครับ ระบบ Smart Entry นะครับผม น้ำมันเกรดต่ำสุดนะครับที่ Corolla Cross รองรับก็คือ E20 นั่นเองนะครับผม แต่ปลั๊กก็แนะนำให้เติมสูงกว่านั้นนะก็คือว่าเป็นโซฮอล์95 นะครับ หรือว่าโซฮอล์91 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากเติม 20 นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังก็คือแทบจะไม่ต่างอะไรกับเจ้าตัว Premium Safety เลยนะครับ นี่ไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟแล้วก็จะมีคิ้วดำด้วยตัวนี้นะครับ ก็ดูให้ดีก็เรียกว่าสปอร์ตดูเท่นะครับ จะบอกเลยว่าดูแปลกตาดีนะครับ แต่ราคาเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับ นี่ครับมี กล้องด้านหลังให้ด้วยนะครับผม ความประหยัดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เจ้าตัว Corolla Cross เนี่ยนะครับ ความประหยัดเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง 1.8 นะครับผมและมีไฮบริดด้วย อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเท่าที่ผมเคยประสบกับลูกค้ามาที่เขาเล่าให้ผมฟังนะ อยู่ที่ประมาณสัก 20 กว่าโลลิตรเลยนะครับ 20 กว่าในความหมายคือ 21 ถึง 25 โลลิตรเลยนะ แล้วแต่ว่าใครจะนะครับ สามารถที่จะ control เท้าเราเนี่ยให้ขับได้แบบ smooth นะครับ ขับเรื่อยๆนะครับ ความเร็ว 80 100 นะครับผมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับก็เรียกว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมาเต็มมี Safety Sense นะครับ มีBSM นะครับระบบ RCTA นะครับ มาดูกันนี่ครับ ระบบ BSM นะครับ มีให้ด้วย นะครับ มีพวก Safety Sense ก็จะมีLTA นะครับ TCAS Safety นะครับ แล้วก็ระบบเขาเรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control แบบ Full Speed ด้วย และ มีระบบ Auto High Beam ให้ด้วยครับ และที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยเป็นประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับผม ก็สามารถที่จะใช้ระบบคลิก Auto Door Lock ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับมาดูภายในกันบ้าง ภายในเนี่ยนะครับก็จะเป็นภายในดำนะครับ เป็นด้ายสีแดงแบบนี้นะครับ ผมเป็นภายในดำซึ่ง ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะแบบ two-tone นะครับ เป็นเบาะดำแถบ เขาเรียกว่าสีครีมแล้วกันนะครับ แล้วก็มีโลโก้ 60 ปีตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ดีไซน์ไม่เหมือนใครครับ แล้วก็เป็นเบาะวิวนะครับ ซึ่งเป็นเบาะที่ดีไซน์ใหม่ สปอร์ตนะปักดูแล้วมันสปอร์ตแล้วก็มีรูด้วย ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ถ้านั่งนานๆนะครับ หรือว่าขับรถทางไกลก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผม จะบอกว่าภายในเนี่ย ดีมากๆนะครับ สวยแบบดูล้ำดู มันดูเรียกว่าอะไรอะดูย้อนวัยดีกว่านะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นหรือว่า วัยทำงานนะครับสักอายุสัก 20 กลางๆนะครับ ขึ้นไปเนี่ยชอบแน่นอนนะครับ มันดูสปอร์ตดูวัยรุ่นมากๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ความปลอดภัยก็เยี่ยมเลยนะครับ มาลงรายละเอียดเรื่องของออปชันกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมออปชันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้า แล้วก็สามารถที่จะ พับออโต้ได้ด้วยนะครับนี่ถ้ามีการล็อกรถหรือปลดล็อกรถเนี่ยกระจกจะพับแล้วปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ คือพับเข้าพับออกให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มีระบบ อันนี้ก็คือไม่ให้กระจกเนี่ยปรับเลื่อนลงนะครับ เฉพาะด้านคนขับที่สามารถปรับเลื่อนลงได้นะครับ อันนี้ก็คือระบบทิศทางการออกของ ปรับทิศทางของกระจกนั่นเองนะครับ หมุนซ้ายขวานะครับ โยกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปลดล็อกรถล็อกรถนะครับ แล้วก็ กระจกเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าเนาะแต่จะ auto เฉพาะบานคนขับบานเดียวนะครับ ถัดมานะครับ เบาะฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับผม เฉพาะด้านคนขับนะครับ แล้วถัดมาครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็คือการตั้งระดับของไฟหน้านะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะก็คือยิ่งสั้นนะครับผม ยิ่งตัวเลขน้อยยิ่งไกลนะครับ ถัดมานี่คือระบบ Auto High Beam นั่นเองครับ วิธีการใช้คือกดปุ่มนะครับ และก็ดันเบรกมือ เอ้ย ดันไฟสูงไปข้างหน้านะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ สวิตช์ในส่วนของตัวเปิดฝาท้ายไฟฟ้ากดค้างไว้นะครับ ประตูท้ายก็จะเปิดให้ ปิดมันก็เหมือนกันครับ กดค้างไว้ได้เหมือนกันนะครับ ที่เติมน้ำมันนะครับ ฝาน้ำมันเปิดจากตรงนี้นะครับ เปิดจากตรงนี้ นะครับผม โอ้ ด้านในคือแบบบอกว่ามันเป็นสไตล์ยุโรปเลยนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ยาวๆกันเลยนะ ไม่ต้องพักเลย <laughs> ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านดีไซน์สปอร์ตนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหนังจับถนัดมือมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัว multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยนะครับ ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงด้านล่างตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยควบคุมจอ MID คือจอใหญ่ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็คือควบคุมเครื่องเสียงเหมือนกันเปลี่ยน channel เป็นโหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ TCAS Safety คือระบบเตือนก่อนการชนนั่นเอง แล้วก็ LTA ครับเตือนออกนอกเลน ซึ่งมันสามารถที่จะใช้ควบคู่กับตัวระบบ Dynamic Radar Cruise Control แบบ Full Speed ได้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ Dynamic Radar Cruise Control เนี่ย ก็เหมือนการใช้ Cruise Control ปกตินั่นแหละครับ แต่แค่มันจะแปรผันนะครับ ตามความเร็วของคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งให้เลยนะครับผม นี่วิธีการใช้คือกดสัญลักษณ์ตัวรถเนี่ยครับ กดปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นที่จอ MID นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราเหยียบไปสักความเร็วประมาณสัก 40 50 หรือ 100 120 เรากดเซตเลยครับปุ๊บ ความเร็วมันจะขึ้นว่าเราล็อกที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็ยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับ และปล่อยให้รถมันไปครับ มันไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการจะยกเลิกนะครับ แตะเบรกเบาๆ หรือว่ากด cancel ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้ามีการแตะเบรกหรือว่าการยกเขาเรียกว่ายกเลิกระบบ เราต้องการให้ความเร็วเนี่ยกลับไปยังจุดที่เราล็อกไว้ ให้กดคำว่า resume ด้านบนครับ ความเร็วจะเร่งขึ้นไปจนถึง ความเร็วที่ล็อกไว้ แต่ถ้ารถคันหน้าที่เราขับตามอยู่ความเร็วไม่ถึง รถก็จะชะลอครับ และรักษาระยะห่างให้อัตโนมัตินะครับผม ฉลาดมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ควบคู่กับ ระบบ LTA หรือว่าเตือนออกนอกเลนเนี่ยนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า ระบบ หักพวงมาลัยเข้ามา ถ้าในกรณีที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวและเปลี่ยนเลนนะครับ หรือว่าจะมีการเบี่ยงออกของเลนถนนนะครับ พวงมาลัยเนี่ยก็จะ control ให้อยู่ในกลางเลนเสมอ ซึ่งเงื่อนไขของการใช้ LTA นะครับ ต้อง ระบบเนี่ยต้องตรวจเจอเส้นถนน ชัดเจนนะ อันนี้ปักต้องเน้นเลยนะครับ และที่สำคัญคือต้องคาด belt ด้วยนะคาด belt อาจจะไม่เกี่ยวแต่แนะนำว่าให้คาด safety belt ทุกครั้งนะครับ ก่อนจะขับรถไปนะครับผม ถัดมาไฟหน้ากันนิดนึงดีกว่า ไฟหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีไฟหรี่แล้วก็ไฟหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกด้วยคือไฟตัดหมอกคืออันนี้นะครับแต่ท่านบนเนี่ยคือเขาเรียกว่าไฟตัดหมอกหลังนะครับ ไฟตัดหมอกหลังเนี่ยเอาไว้สำหรับเหมือนกับเอาไว้กระพริบเตือนนะครับ พวก ฝนตกหนักหรือว่ามีหมอกลงจัดนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะกระพริบเตือนได้นะครับ ตัวนี้ แล้วถัดไปนะครับด้านซ้ายนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ คือจะมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนให้ด้วย แล้วก็มีก้านอันท้ายเนี่ยจะเป็นก้าน เอาไว้ใช้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับผม สำหรับตัวตั้ง trip A trip B เนี่ยอยู่ด้านขวาตัวนี้ตัวก้านนี้นะครับ ตั้ง trip A trip B นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าปรับความสว่างของจอเนี่ยก็สามารถใช้จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ก้านตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้คือกดค้างนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนฟังก์ชันอย่างที่จาก trip A ไป trip B อย่างเงี้ยให้กดครั้งเดียวนะครับ กดแบบกดลงไปกดลงไปจนเปลี่ยนไปจนเจอฟังก์ชันที่เราต้องการแล้วก็กดค้างไว้เพื่อตั้งค่ามัน นะครับผม ถัดมานะครับตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าจอที่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ระบบ T-Connect Telematics นะครับ แล้วก็ Bluetooth ด้วย วิธีการ ต่อบลูทูธเนี่ยปลั๊กทำรีวิวไว้แล้วนะครับ อยู่ในช่องปลั๊กนี่แหละนะครับ ของ Corolla Cross นะครับ ก็เข้าไปดูวิธีการตั้งได้นะครับ รวมถึงระบบ กล้องมองรอบคันด้วยนะครับ Panoramic View นะครับ ก็ทำไว้แล้วด้วย แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธด้วยนะครับผม แอร์นะครับเป็นแอร์แบบเหมือนเดิมครับคือเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ แล้วก็เป็นแบบการแสดงผลแบบดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ ก็ปลั๊กบอกเลยว่า เหมือนกับตัว Premium Safety เลยนะครับ ที่เจ๋งก็คือมันมีนี่ครับ ปุ่มนี้คือถ้าไฟติดนะ แอร์หลังจะไม่ทำงาน คือบางทีเนี่ยแอร์หลังเนี่ยบางทีไม่มีใครนั่งเนาะ ก็ ขี้เกียจเอื้อมมือไปปิด หรือว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าแอร์ปิดแล้วหรือเปล่า ให้เรากดปุ่มสวิตช์ตัวนี้ครับ ให้ไฟขึ้นนะครับแอร์ก็จะไม่ติดนะครับผมแอร์หลังก็จะไม่ติด ถัดมาเรื่องเกียร์นิดนึงแล้วกันครับ เกียร์ก็เหมือนเดิมครับ เป็นเกียร์แบบ CVT นะครับ แล้วก็มีโหมด Drive Mode ให้เลือกนะครับ คือตัวนี้มีโหมดการขับขี่แบบ 3 โหมดนะครับ ก็คือมีEco นะครับ Normal แล้วก็ Power นะครับ หรือ Sport Mode ก็ได้นะครับ บางคนจะเรียกนะครับผมก็แค่กดลงไปครับ ก็จะมี ที่หน้าจอ MID เนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวสี แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Eco Power ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าต้องการยกเลิกก็คือแค่กดซ้ำมันลงไปท่านเองนะครับ ที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ถัดไปนะครับ เอาไม่ได้กดซ้ำสิเขาเรียกว่ากดจนให้มันสัญลักษณ์มันหายไปนะถ้าเป็น normal เนี่ย มันจะไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวนี้ระบบปิดระบบ TRC คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับ ถ้าต้องการตะกุยให้ปิดให้กดปิดนะครับ มันจะมีคำว่า TRC off ขึ้นมาที่จอ MID นะครับ ก็คือจอหน้าปัดนั่นเอง ถัดไปคือ EV mode EV mode เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อมีไฟในแบตเตอรี่นะครับ ถึงเกณฑ์นะครับ แล้วต้องการขับแบบ EV mode นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นไฮบริดเนาะ ก็จะทำงานแบบ adaptive ก็คือว่าถ้าเราทำขับด้วยความเร็วที่ไม่มากเนี่ย ถ้ามีไฟในแบตเตอรี่นะ มันจะใช้ไฟในแบตเตอรี่ 100% ให้เลย เครื่องยนต์จะไม่มีการติดขึ้นมาเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับรุ่นนี้ แต่ทีนี้ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ย คือเราต้องการที่จะใช้ระบบ EV เนี่ย แบบเขาเรียกว่า 100% เลยนะครับ นะครับ แต่ถ้าเราไม่กดเนี่ย รถก็ทำให้เองอยู่แล้วนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ CVT เนอะมี P R N D B B ก็คือเกียร์ต่ำนะครับ เอาไว้ขึ้นเขาอะไรอย่างนี้ แต่บางแนะนำว่าถ้าขับขึ้นเขาเนี้ย อาจจะใช้แค่เป็น Drive Mode แล้วก็กดให้เป็น Power Mode ก็ได้แค่นั้นเอง อัตราเร่งก็จะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีที่วางแก้วนะครับ ด้ายสีแดงสวยงามมากๆนะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะมีเรื่องของกระจกปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ใหญ่กว่าเดิมก็บอกเลยเจ๋งมากๆ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ คือมีมุมมองในการมองด้านหลังเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมาจากแพลตฟอร์มของตัว Premium Safety นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Sunroof ก็มาด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการเปิด Sunroof เนี่ยก็จะมี2 step ก็คือแง้มก็ได้นะครับ หรือจะเปิดไปเลยก็ได้นะครับ แค่กดค้างนั่นเองนะครับไม่ต้องกดค้างทิ้งไว้นะ กดแค่แบบปื๊ดแล้วก็ปล่อยนะครับ รถก็จะเขาเรียกว่า สไลด์ไปให้เราเลยนะครับ ส่วนไฟหน้าก็เหมือนเดิมครับครับผม โอเค นะครับ มาดูที่แต่งหน้าบ้างดีกว่ามีที่แต่งหน้าให้ด้วย แล้วก็มีไฟส่องให้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านข้างคนขับก็มีเหมือนกันนะครับ แฟนเราชอบแต่งหน้าก็ไม่ต้องห่วงเลยครับนะครับ ไม่ต้องบ่นเลยครับ แต่งไปเลย <laughs> เราก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนครับ มาดูที่ เกะหน้านิดนึงนะครับ เกะหน้าก็จะมี อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ การันตีตัวรถนะครับ แล้วก็ เบอร์ของศูนย์บริการนะครับ ทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ก็จะมี2เล่มนะครับ อันนี้คู่มือการใช้รถนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็คือคู่มือของตัววิทยุนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานไม่ยากครับ บอกเลย เราทำรีวิวไว้แล้ว นะครับ ง่ายมากๆ ไปดูด้านหลังกันหน่อยครับ ก่อนจะเข้าไปด้านหลังนะครับก็อยากให้ดูตัวในส่วนตัวด้ายสีแดงที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วตัวนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าออกแบบมาได้แตกต่างนะครับ ดูแตกต่างจากตัว Premium Safety นะครับผม แล้วเบาะด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ two tone นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นลักษณะที่ แตกต่างจากตัว Premium Safety เช่นกันนะครับ แต่ที่เหมือนมาก็คือพวกแอร์หลังนะครับตัวนั้นนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ 2.1 แอมป์ให้ด้วยนะครับ นี่ซูมไปใกล้หน่อย ครับ นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งด้านในกันดูนะครับ ปึ๊บ ก็บอกเลยว่าเบาะนั่งสบายมากๆเลย เพราะว่า เบาะตัวนี้นะครับ มีความกว้างของตัวเบาะเนี่ยเยอะนะครับ ใครที่ขายาวๆเนี่ย คือด้วยความที่เบาะมันยาวเนี่ยนะครับ ถ้าเรานั่งทางไกลและขายาวด้วยเนี่ย ถ้ามันลองตัวบริเวณเนี่ยครับ หัวเข่าตัวเนี้ยมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะหัวเข่า มันก็ยิ่งทำให้เรานั่งสบายขึ้น และยิ่งถ้าได้ยืดนะครับ ไปใต้เบาะคนขับได้ด้วยเนี่ย หรือว่าด้านข้างผู้โดยสารด้านข้างเนี่ย ก็ยิ่งนั่งสบายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ จุดเด่นของ Cross เลยก็คือเรื่องของความกว้างนั่นเองนั่นแหละนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่กว้างนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับผม ทีนี้ผมจะพามาดูวิธีการพับเบาะแถว 2 นิดนึงนะครับ พับเพื่อจะเพิ่มเนื้อที่นะครับ ซึ่งตรงนี้นิดนึงครับ มีที่พักแขนด้วยนะครับ นี่ครับที่พักแขนปึ๊บก็จะมีที่วางแก้วด้วย นะครับโอ้ที่วางแก้วเยอะนะ 1 2 3 4 นะครับ โอ้โห 4 แก้วเลยทีเดียวนะครับผม เยอะมากๆ ไป เดี๋ยวไปดูวิธีการพับเบาะแถว2กันนิดนึงนะครับ นั่งสบายมากครับ มีกว้างมาก คอทุกรุ่นเลยนะครับ วิธีการพับเบาะแถว2นะครับ ก็พับไม่ยากเลยนะครับ จะมีทั้ง2ด้านนะ คือตัวดึงตัวนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาตรงนู้นก็มีนะครับ ดึงเข้าหาตัวเองครับปุ๊บ แล้วก็ดึงเข้ามาครับ แค่นี้เองครับ ง่ายมากเลย <laughs> แค่นี้เองพับได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวบักจะไปให้ดูด้านหลังนะครับ เพราะว่าเราพับแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้มาดูประตูท้ายกันบ้างนะครับ ว่าเคยรีวิวไปแล้วครับวิธีการเปิดนะครับ ก็จะมีวิธีการเปิดของ ประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมด 4 แบบนะครับสำหรับเจ้าตัวที่มีระบบเตะด้วยนะครับ แบบแรกก็คือจากรีโมท รถนั่นเองนะครับ แบบที่2ก็คือจากสวิตช์นะครับที่อยู่ด้านขวามือของฝั่ง ด้านคนขับด้านในรถนะครับ แบบที่3ก็คือวิธีการเปิดจากตัวนี้ครับ นี่ กดลงไปนะครับแต่แบบที่4ก็คือวิธีการเตะ ซึ่งเตะเนี่ยให้เตะไปบริเวณ S2 ตัวนี้นะครับ โดยเงื่อนไขก็คือต้องมีกุญแจที่ตัวด้วยนะ พอเตะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ถอยหลังออกมาด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้ประตูเนี่ยตีหน้าเรานะครับ แต่พอดีว่าป๊อกไม่มีกุญแจนะครับก็เลยขอเปิดแบบธรรมดาแล้วกันนะครับ นี่ครับ เปิดปุ๊บตัวนี้ก็จะมีระบบการหนีบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเรามีการดึงหรือมีการหน่วงเขาเนี่ยนะครับ ประตูก็จะหยุดลงนะครับ เสร็จแล้วจะให้เขาทำงานต่อก็กดที่สวิตช์ตัวนี้ครับ ก็จะปิดนะครับ ซึ่งระบบตัวนี้เป็นระบบ safety ที่ค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับ รถที่มีประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันช่วยเรื่องของบางทีเราไม่รู้ว่าลูกเราหรือว่าใครเนี่ยเผลอไปก้มหยิบของนะครับ และประตูปิดลงมาพอดีเนี่ย ก็ safety ไม่ให้หนีบเขาหรือว่าเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ นี่ครับพอเวลา พับเบาะแถว2ไปแล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อที่ในการวางของนะครับ ค่อนข้างเยอะขึ้นเลยนะครับ ตัวบาร์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนมาปิด ตัวนี้ได้นี่ใช่ไหมจะมีตัวเขียวอยู่ นะครับ บาร์ตัวนี้นะครับที่เป็นม่านเนี่ยสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ก็คือโดยการดึงนะครับ ดึงซ้ายและขวานะครับปุ๊บแบบนี้ นะครับ ต้องจริงใช้2มือนะ <laughs> เดี๋ยวปักถอดให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพื้นที่โล่งแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราพับทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะวางของเนี่ยได้ยาวไปเลยนะครับ ซึ่งยาวขนาดที่ว่า ปักว่าปักไปนอนได้นะเนี่ยนะครับ โอเคครับวิธีการ พับเบาะแล้วก็เพิ่มเนื้อที่การ วางของแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยในรถเนี่ยบอกว่าคอร์สเนี่ยโอเคเลยนะครับกว้างมากๆนะครับ วิธีการปิดประตูหลังนะครับก็ สามารถที่จะปิดได้4แบบเหมือนเดิมนะครับก็คือกดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่ากดที่ ฝั่งด้านคนขับด้านขวามือก็ได้นะครับที่เป็นสวิตช์รูปประตูนะครับ เตะตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับที่ตำแหน่งเดิมนะครับหรือว่าที่รีโมทนะครับสั่งการนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบกันหนีบให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ นี้ มาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเครื่องยนต์ของเจ้าตัวคอร์สเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ 1.8 ลิตรนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับคือตัวนี้นะครับมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับผม ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าขับขี่ได้อย่างสนุกนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ มีหม้อน้ำนะครับตัวนี้ก็เป็นหม้อน้ำสำหรับเครื่องยนต์นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นหม้อน้ำสำหรับ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็โล่งมากๆเลยนะครับเพื่อจะระบายความร้อนนะครับ และก็ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับผม นี้ การ warranty นะครับพูดถึงหนึ่งแล้วกันการ warranty ก็คืออยู่ที่5ปี 150,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างนะครับผมและแบตเตอรี่ไฮบริดกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับรับประกันแบตเตอรี่รับประกัน10ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับส่วนมอเตอร์ตัวนี้นะครับรับประกัน5ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Corolla Cross นะครับรุ่น 60 ปีนี้นะครับก็บอกเลยว่า มีความแตกต่างกับเจ้าตัว Premium Safety นะครับก็เขาเรียกว่าในระดับหนึ่งเลยเนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยปักจะพามาดูความปลอดภัยนิดนึงนะครับเอาสั้นๆรวบๆเลยเนาะก็จะมีระบบ ABS นะครับระบบเสริมเบรก BA ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบช่วยการทรงตัว VSC ครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC นะครับแล้วก็ระบบช่วยลงทางลาดชัน HAC นะครับระบบป้องกันออกตัวฉุกเฉิน DAC นะครับ แล้วก็มีระบบ ป้องเขาเรียกว่าระบบ ไฟเบรกนะครับฉุกเฉินก็คือถ้าเราเบรกกระทันหันเนี่ยจะมีไฟผ่าหมากขึ้นนะครับผม โอ้จะบอกว่าระบบความปลอดภัยเขาเยอะมากแล้วก็โครงสร้างนิรภัย GOA ด้วยนะครับผมตัวนี้ ก็ความปลอดภัยครบแน่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับอ๋อแอร์แบ็กด้วยนะครับมีแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับทั้งหมด7ลูกเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับตัว Corolla Cross นะครับซึ่งความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็มีให้เริ่มต้นมาตั้งแต่ตัวเริ่มแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Corolla Cross 60 ปีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สอบถามโปรโมชั่นกันมาได้นะครับรถเนี่ยจองเนี่ยพร้อมรับรถเลยนะครับณตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับทักมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ